สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ziclive Channel วันนี้ก็จะมาทำ build point guard กันนะ วันนี้ก็จะมานำเสนอที่2สายนะครับสำหรับ point guard สูง5ฟุต9อันนี้ก็จะเป็นสายแรกนะพามาดูกันก่อนก็จะเป็น point guard สูง5ฟุต9นะครับ น้ำหนัก 151 ปอนด์นะ wingspan 61นะเข้ามาดูที่ stat กันนะครับ หลักๆก็จะชูต3แต้มแล้วก็ steal เป็นหลัก จะลง steal 99 นะครับ เพื่อให้ได้สีแดงนะ สูง5ฟุต9จะเป็น ตัวที่มีค่า stat ให้ลงเยอะที่สุดแล้วนะครับบายรายละเอียดต่างๆนะว่าลงอันไหนเพื่ออะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสายเลี้ยงบอลนะครับ สายเลี้ยงบอลนะ ถ้าเพื่อนๆมี cap 5 สามารถทำ99 ได้ 2 อันอันนี้เลยนะ มีเลี้ยงบอลเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมี Lightning Run อันนี้ก็คือมี 91 มีไว้เพื่อสีม่วง แล้วเราก็จะไปใส่เพิ่ม tier เอานะครับ แล้วก็จะเป็นสีแดงนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น 92 นะครับ แล้วผมก็จะใช้เป็น dimmer เช่นเดียวกันนะ สีแดงนะ ใส่เพิ่ม tier ไปนะครับ เป็นสีแดง ก็เพิ่ม tier ก็จะหมดแล้วนะ ใช้กับ 2 อันนี้นะครับ ใช้ที่ dimmer นะ dimmer แดงกับพุ่งแดงนะครับ ก็มาดูที่ 3 แต้มนะ ถ้าเรา cap break 3 แต้มแล้ว เราลง cap break ไป 3 นะ ได้เป็น 99 นะ 5 อันนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ จะกลายเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะ 5 อัน ให้เพื่อนนับไว้นะว่าอันนี้มีแดง 5 แล้วนะ แดงชูที่ 5 นะครับ แล้วก็จะมีแดงที่อันนี้ 3 นะ เรา cap break ไปอีก 2 อันนะครับ แล้วก็จะมีแดงที่ dimmer บวก tier นะ เป็นเท่าไหร่แล้ว อันนี้ 5 6 7 8 9 บวก tier ไปอีกนะ เป็น 10 แล้วนะ 10 อันนี้ก็เป็น 11 12 นะครับ จะเป็นสายเลี้ยง 12 แดงนะ ผมขอเรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน การที่เราจะได้ 12 แดงก็อย่างที่ผมบอกนะ ต้องมี cap break 5 ก็คือใช้ 3 แต้ม 3 point นะครับ แล้วก็ ball handle 2 point นะ ก็จะได้แล้ว สายนี้ก็จะ dunk ไม่ได้เลยนะครับ จะไม่มี diving dunk เลย ให้เพื่อนๆดู stat ตามที่ผมลงเลยนะ แล้วก็จะพามาดูเกมรับนะ มีในส่วนของเกมรับที่พอเล่นได้บ้าง ด้วยขนาดตัวที่เป็นตัวเล็กขนาดนี้นะครับ5ฟุต9นะ มันเล่นเกมรับค่อนข้างยากอยู่แล้วนะ ถ้าเจอคนตัวสูงๆ แต่เราก็จะเก่งเรื่อง steal บอลนะครับ พยายามฉกนะ เราตัวเตี้ยๆ เรา ฉกตัวสูงๆง่ายๆค่อนข้างง่ายนะครับ สายเลี้ยงบอล 12 แดงก็จะจบไปประมาณนี้นะครับ จะได้ไปสายอื่นต่อนะ อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายที่ dunk ได้นะครับ ผมที่แยกกันไว้นะ ก็อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมนี้จะไม่ได้นับเป็นอีกสายหนึ่งนะ อันนี้คือเนี่ยอันนี้ อันนี้คือสายที่ผมเล่นจริงนะ สายที่ผมใช้นะครับผม เป็นสาย dunk ด้วย แต่เป็นสายที่ผมเล่นเองนะผมต้องการน้ำหนักที่151นะครับผมเพื่อให้ได้รูปร่างที่เล็กนะแต่จริงๆผมจะแนะนำอีกเซตหนึ่งนะครับผมถ้าคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องรูปร่างนะผมไม่ชอบผมชอบตัวเล็กๆนะชอบตัวบางๆนะครับก็เลยทำมาอีก แบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วผมปรับสดเลยก็ได้ น้ำหนักก็ต้องเป็น157นะ157ก็จะเปลี่ยนไปอีกร่างหนึ่งนะครับผมรูปร่างหนึ่งนะแล้วผมก็จะไม่ได้ใช้ stat เดียวกันนะครับผมจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งขอลดก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็จะลดในส่วนของ vertical นะถ้าเทียบกับสายที่ผมเล่นเมื่อกี้นี้เพราะว่าถ้าน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นเราสามารถทำ off ball สีม่วงได้นะครับขยับเกมรับได้นะทำ off ball แดงก็ได้ครับผมแทน dimmer นะถ้าใครคิดว่า dimmer ม่วงมันก็พอที่เพื่อนจะชูดลงแล้วไปทำ off ball แดงนะครับผมสายนี้ก็จะเล่นเกมรับได้ดีกว่านะที่หายไปก็คือตัว lightning แดงนี่นะมันจะไม่ถึงม่วงนะครับผมแล้วเราก็จะไม่สามารถ up tier แล้วให้มันเป็นแดงได้เราอาจจะใช้กับและอันนี้มันก็จะใช้ cap เยอะมากขึ้นนะเมื่อกี้นี้มันเป็น97อันนี้จะเหลือ95นะครับอาจจะต้องใช้ cap เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเราใช้ cap 2เบรกเท่าเดิมนะตามที่เราคิดก็จะได้ handle อันนี้สีแดงแล้วนะแล้วเราก็จะเล่นเกมรับได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีเงินนะแต่มันสามารถทำได้ถึงสีทองเลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำอีกเซตหนึ่งเนาะก็จะเป็นเซตที่เกมรับจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ off pace เป็นสีม่วงนะก็จะใช้น้ำหนักที่165ครับผมเพื่อให้ถึงสีทองเนี่ยนะ165เพื่อให้ถึงสีทองนะครับผมแล้ว passing ก็จะเหลือแค่85จะเหลือแค่สีทองนะครับผมต้องเฉลี่ยไปลงอันนี้ก็จะเหลือแค่65นะครับเพื่อให้ติดโค้ดเนี่ยนะอันนี้ก็จะลดมาเหลือแค่73จากตอนแรก75แต่เราจะได้สีทองนะครับผมเกมรับที่เป็นสีทองก็ให้เพื่อนๆลองเลือกดูนะใน5ฟุต9ที่ผมทำมาครับไล่มาตั้งแต่นั่นเลยก็คือสายเลี้ยงบอลนะครับครองบอลดีสายที่ผมเล่นสายนี้นะครับที่เกมรับเป็นสีทองชูตก็จะไม่ต่างกันเลยนะครับก็คือ96จะเหมือนกันแทบจะทั้งหมดเลยความเร็วกับ agility ก็จะเหมือนกันค่า strength นี่จะไม่เหมือนกันนะครับผมสายเกมรับสีทองเนี่ยผมก็จะลง strength มากที่สุดเท่าที่จะมากได้มันก็ชนได้นะครับผมถ้าไปใช้ในเกมจริงมันชนได้นะไม่มีเลยมันชนไม่ได้จริงๆนะครับผมอันนี้ลองมาแล้วนะอันนี้ผมมองในมุมของผมนะก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมขอปรับคืนหน่อยนะครับ ก็จะแนะนำ jump shot ทั้งตั้งแต่60อ่ะตอน stat 60แล้วก็ตอน stat 90กว่าเลยนะ3แต้ม90กว่านี่เลยนะครับตอน90กว่าผมใช้เท่านี้เลยผมใช้แบบนี้เลยนะก็คือ คาเมรอนโทมัสนะครับคาโดด upper 1เป็น เจอรี่เวสไคลี่เออร์วิงนะครับ จะสลับกันก็ได้นะใครขึ้นก่อนก็ได้นะครับ แต่จะผสมกันที่ 80-20 นะครับ ฝั่งเจอรี่เวสจะอยู่ที่ 20% แล้วก็ very quick นะ สุดเลย อันนี้ไม่ได้ปรับนะครับ แค่นี้เลยนะ free throw ผมก็จะแนะนำแซดลวีนะครับ layup ก็ layup ปกติก็ได้นะ หรือลาเมโลก็ได้ท่า dunk นะครับ มาดูในส่วนของท่า dunk ท่า dunk ก็จะมีนี่ อันนี้นะครับใส่นี้ ใส่ side ใส่ reverse นะครับ back นี่ไม่ได้ใส่ athlete ปั๊มใครเล่นซิตี้ก็ต้องใส่นะครับผมมีเล็กบูทนะครับก็ใส่ flashy นะครับ มีก็ใส่ flashy นะครับใส่ไป flashy reverse off one นะครับแทง athlete ปกตินะ basic athlete อันนี้ไม่มีนะ signature dunk แนะนำก็เป็นเดมาเดโรซันครับกับลูก้า คนนะ alley-oop โปนะครับ จะใส่เป็นแฟตดีกว่า เป็นแฟต ประมาณนี้นะครับท่า dunk นะ จะใช้ได้ประมาณนี้ ลืมในส่วนของท่าเริ่มต้นนะ ปรับท่าเริ่มต้นให้ดู เริ่มต้นก็จะใช้เป็น สักครู่นะ60ตอน stat 60อ่ะเราใช้ได้เลยนะ ผมจะแนะนำเป็นนี้เลย เนี่ยนะ ทักเกอร์เนี่ยครับ ก็ ทักเกอร์หนึ่งก็จะเป็น เปลี่ยนของอันนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมใช้เจอรี่เวสด้วยอยู่แล้วนะครับ จะเด่นนะสปริงเจอร์นะครับผมเนี่ย คลิปที่แล้วที่ผมเคยทำ แล้วก็จะเป็น quick นะ แล้วเราจะใส่เจอรี่เวสไปแค่ 1%เท่านั้นนะ แล้วเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไป test ให้ดูดีกว่า การนี้จะเป็น jump shot แรกเลยนะครับ jump shot 60 ปกติเลยนะ พามาดูนะครับว่า ลืมปรับนะว่าให้มัน stat 60 จะได้เห็น ก็เป็นท่าที่ดีท่าหนึ่งเลยนะครับสำหรับเริ่มต้นนะผมมองว่า หรือใครเพื่อนๆจะใช้ท่าที่มัน default อะครับที่เกมมันให้มาก็ดีแล้วนะ แต่เริ่มต้นมาเราจะปรับความเร็วอะไรไม่ได้เลย ถ้าเราใช้ default นะมันจะความเร็วมันจะเป็น normal นะครับ ผมต้องการ quick นะ ต้องการให้มันยิงเร็วแสกหน้ากับ ตัวรับได้นะครับ ไม่งั้นมันโดนบล็อกนะ ตัวเราก็เล็ก ลอง dunk ให้ดูนะว่า เนี่ย dunk กระโดดสูงนะครับผม ถ้าใครเล่นสายเดียวกับที่ผมเล่นนะมันจะ vertical มัน72เยอะสุดนะ จะโดดสูงกว่าทุกๆสายที่ผมแนะนำไป รวมถึงการโดดบล็อกด้วยนะครับผม โดด rebound ด้วยเช่นกัน อันนี้ผมก็จะไม่ได้ใส่ น่าจะไม่ได้ใส่ไอ้นั่นมาเลยนะ ถ้าขยงขยับเป็นโปรปกติเลยนะครับผม ไม่ได้ใช้ของใครเลยนะ เพื่อให้ test ความสมดุลก่อนนะครับ พยายามยิงสองแต้มให้ดูก่อน เป็น ตัวน้อยตัวจิ๋วก็โดดสูงมากนะ จะแนะนำเป็นเซตนี้นะ ถ้า layup เพื่อนๆลองดูได้นะ แต่ผมก็แนะนำว่าตัวเราเล็กๆ เราก็หาคนที่ เป็นสไตล์ layup สำหรับคนตัวเล็กนะครับ อย่างลูก้าเนี่ย ลูก้าสูง6 ฟุต 6เลยนะครับ เราใช้ของลูก้าบางทีอาจจะไม่เหมาะ ต้องดูขนาดตัวเราด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยน jump shot กลับมาเป็น jump shot 90แล้วนะครับ ไป test เนี่ยนะก็ฝั่งเนี้ยผมก็จะใส่ไว้เป็นโปรหมดเลยนะ ก็จะมาหลักๆจะมา test เป็น jump shot ให้เพื่อนๆดูนะกับ ท่า dunk นะครับเมื่อกี้นี้ ว่า6 5 5 ฟุต 9เนี่ยมัน dunk แบบไหนนะ ในเกมผมไป dunk มาแล้ว dunk แสกหน้าก็ทำได้นะครับผม แสกหน้า center 7 ฟุต 3ผมก็ทำมาแล้ว นี่นะครับ ประสิทธิภาพนะ คือมันไวกว่าแน่นอน มัน very quick คือถ้าชูตชิดเส้นอย่างเงี้ย ที่ผมพยายามยืนชิดเส้นอ่ะ มันจะชูตง่ายนะครับผม แต่จริงๆเรา99อ่ะ ชูตไกลๆก็ได้ แต่ แต่ผมอะไรเนี่ยไม่ลงเลยผมนะ ก็จะ ผมต้องจับจังหวะนะ ไม่ได้ใช้ท่าจำนี้นานแล้ว ปั้นตัวใหม่กับเซนเตอร์จะเยอะนะ ไม่ค่อยได้เล่นตัวชูดมาสักพัก ขอลองไกลๆ นี่นะลงเลย ไปไกลอย่างนี้แหละจะได้ test เห็นเลยนะครับผม test ยิงใกล้ๆอ่ะมันยังไงก็ลงอยู่แล้ว ดูกันไกลๆนั่นแหละผมว่า ไม่งั้นมันจะ จริงๆใช้ท่าเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับผมถ้า test ใกล้ๆเนี่ย แต่ประโยชน์มันคือเนี่ยครับ เร็วขึ้น สูงขึ้น กันยากขึ้นนะครับ แต่ต้องจับจังหวะนะมันเร็วขึ้นมันก็ ไม่ใช่ว่ามันจะชูง่ายเสมอไปนะ ถ้าวันไหนเพื่อนๆฟอร์มมาไม่ดีเหมือนจะจับจังหวะการชูดไม่ดีมันก็จะไม่ลง ต่อให้99มันก็จะไม่ลง พยายามทำความรู้จักกับท่า jump shot เราเยอะๆครับ ผมจะไม่พูดถึงไอ้พวก setting อะไรต่างๆนะครับผมก็พอไอ้นี่มาบ้างแต่ผมถนัดแบบนี้นะเอาผมแนะนำเท่าที่ผมถนัด ชูดก็จะเป็นเรียวเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะของผม มันสามารถปรับแอนิเมชันและจับจังหวะเอาได้สำหรับคนที่ใช้เรียวเปอร์เซ็นต์ จะเป็น release นะเป็น release ก็คือไม่ได้ปรับ ปกติเลย จริงๆมันสามารถให้ชูดไวกว่านี้อีกก็ได้ แต่ผมเอาเลือกที่พอไวนะครับผมแล้วก็แม่นนะ 70-80% นะความแม่นในการลงเล่นในเกมจริงเนี่ยผมว่า ดีแล้วนะครับผม แล้วเราชู3แต้มยังไงก็ได้เปรียบ ชู3แต้มแล้วพยายามเล่นเกมรับบีบให้เขาเล่น2แต้มก็ได้ยังไงเราก็นำหนึ่ง นำทีละ1แต้มครับ สายพวกนี้สามารถเอาไปเล่นออนไลน์ได้เลยนะผม คนอื่นเขาก็ใช้กันนะในออนไลน์นะเป็น5ฟุต9นะครับ5ฟุต9ส่วนใหญ่ก็จะ steal 99หมดเลยในออนไลน์ ก็ตั้งแต่ บิวที่แล้วแล้วนะครับผมที่เป็น center 7 ฟุต 2นะใช้ออนไลน์จริงได้นะแต่ออนไลน์ส่วนใหญ่จะใช้7ฟุต ให้มันมี ในส่วนของ ไอ้อะไรไอ้ แย่งบอลจากมือครับผม center ที่หนึ่งของเซิร์ฟผมเล่นคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ คือไม่มีแบบว่า ท่ายิงไม่มีอะไรเลยคือเขาจ่าย กับ dunk อย่างเดียวนะครับผมคือเหมือนคน เขาก็เล่น ตามจริงนะครับ player vs player เนาะ ยังไงการ์ดก็ต้อง shoot แม่นอยู่แล้ว center ก็คือหน้าที่ก็คือ rebound จ่ายบอล และยิ่งจ่ายแดงอ่ะให้เพื่อน ตัว shooter แม่นอยู่แล้วแล้วมีจ่ายแดงเพิ่มเข้ามามันจะ ลงง่ายมาก ก็ขอพูดในส่วนของเรื่อง speed นิดนึงนะ ว่าทำไมผมเล่นตัวเล็กแล้วทำไมไม่เอา speed 90 กว่าอะไรอย่างเงี้ย99ผมแนะนำว่าเอาที่ถนัดดีกว่าครับ speed นะ แต่ agility เนี่ยถ้า เยอะๆเท่าไหร่ยิ่งดีนะมันยิ่งคล่อง ผมชอบตรง agility มากกว่าถ้าทำแบบเยอะๆได้ก็ดีแต่ผมจะไปเอา agility จาก take over เอานะ จะไปเพิ่มจาก take over เอา speed ก็เพิ่มจาก take over ได้นะ หา stat ใน take over ใช้ได้ เพราะว่ายังไง3แต้มเรา99อยู่แล้วครับ ผมไม่ใส่ take over เพิ่มแล้วนะ steal ก็99แล้วไม่จำเป็นต้องใส่แล้วนะ จริงๆ ball handle มันก็90กว่าแล้วมันก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ได้ที่มันยังขาดก็คือเกมรับนะต่างๆนี่มันคือเกมรับกับความพลิ้วนะ ผมมองว่าแบบนั้น ก็ คอมเมนต์กันมาได้ครับถ้าใครต้องการ บิวเพิ่มเติมนะมันยังเหลือบิว6 ฟุต 2ที่เป็น meta ตอนนี้นะ สำหรับ point guard นะครับบิว6 ฟุต 2นะ center เป็น7ฟุตนะครับที่ meta อยู่ SF ก็เป็น6-8นะสาย dunk ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ คอมเมนต์กันมาได้นะผมก็จะมาทำให้ดูกัน ระหว่างบ่นก็ให้เพื่อนๆดู jump shot อันนี้ไปเรื่อยๆนะอันนี้คือ jump shot สุดท้ายของผมแล้วนะผมไม่เปลี่ยนแล้ว ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะ ใช้มาตลอดนะครับผมนี่คือสุดของผมแล้ว คือปรับแอนิเมชันเอานะครับ ปรับ visual เอาว่าอยากได้ช้าอยากได้เร็วกว่านี้ อยากได้ปล่อยตอนไหน ปรับได้นะ ให้เพื่อนๆนำความเข้าใจดูเอานะครับ ต้องลองเยอะๆนะ คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับจะไม่มี ไปเล่นให้ดูนะ ก็เดี๋ยวผมกำลังปั้นอยู่ เดี๋ยวให้ดูตัวผมทีเดียวเลยดีกว่าว่า มันได้ประมาณไหน อันนี้ก็คือให้ดูตอนมัน stat 99เพราะว่าผมยังทำไม่ถึง มันอีกนานเลยอะ99สำหรับผมเล่น ไม่ได้เติมนะ ก็จะใช้เอาไว้หลอกนะบางทีผมก็ยังไม่ชูนะเนี่ยพอ step back มาปุ๊บไม่ได้ชูเลยบางทีมันยังวิ่งต่อได้นะถ้าเรากดเป็นจังหวะเนี่ยมัน จะถอยแบบ กดแค่ปุ๊บให้มันถอยแล้วเราปล่อย กดให้มันถอยแล้วปล่อยมันเหมือนเราหา space เพิ่ม space นิดนึงเพราะบางทีจังหวะเราวิ่งกลับหลังอ่ะมันไม่ได้เดินถอยหลังแบบเมื่อกี้นี้นะ เนี่ยอันนี้มันคือเดินถอยหลังนะก้าวถอยหลัง แต่ถ้าเราเนี่ยเราผม คือแบบ แล้วผมกดเดินถอยหลังนะ บางทีมันไม่ได้เดินถอยหลัง มันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆย่อง กับ เนี่ยขยับ อย่างเงี้ยที่เรา step back อ่ะ ก็ฝึกดูได้นะครับผม เพื่อนฝึกเอานะว่า ฝึกการเล่น Jump Shot เป็นส่วนหนึ่งนะ stat เป็นส่วนหนึ่งนะครับ หน้าที่ก็สำคัญนะว่าเราเล่นตำแหน่งไหนเราควรทำอะไรนะเราควรดูนะ อันไหนไม่ไหวก็ไม่ควรฝืนจ่ายให้เพื่อนเล่น เดี๋ยวเปลี่ยนสไลด์ ผมก็จะลองให้ดูจากอันสุดท้ายเลยนะครับ ผมขออันนี้แม่นเลย เขาบอกแม่นไม่ลง พยายามรีบชูให้ดูนะแบบเร็วๆจะได้รู้ว่ามันชูเร็ว ชูเร็วได้ แต้มหน่อย ถ้าสองแต้มนี่ยังไม่ค่อยมี เดี๋ยวจังหวะเอามาพยายามใช้จังหวะ ขนาดชูโล่งๆมันยังไม่ลงเลยอะ ถ้าไปเจอคนในนี่มันอาจจะไม่เหมาะ ถ้ามีสแต็กมากกว่านี้อาจจะดีกว่านี้ ถ้าผมก็จะ ดังกับเลเป็นหลักนะแล้วก็ชู3แต้มเพราะตอนนี้มันยังชู2แต้มไม่ได้ ถ้าชูได้ผมก็ชู2แต้มก็ยังจำเป็นอยู่ครับ ไม่ต้องเหนื่อยวิ่งเข้าดังด้วยนะ ตัวมันก็จะเหนื่อยนะดังบ่อยๆตัวมันจะเหนื่อยเร็ว หมดเฟสให้ดูแล้วว่า ไม่มี ค่าโพสเฟส อันนี้ผมก็จะใช้เป็นของเดียรอนฟ็อก หรือเปล่าเฮ้ยหรือโปร3จำไม่ได้ น่าจะโปร3นะ ผมก็จะสำหรับตัวเล็กผมก็จะแนะนำแค่2อันนี้นะ6 ฟุต 4ผมก็จะใช้โปร3นี่แหละ ที่ครับ เพราะว่า post fade ของโคบี้มันไม่มีนะ จริงๆมันมีนะในเกม เหมือนภาคนี้ไม่มีป่ะ หรือผมไม่นี่ไม่รู้ post fade ไม่ถึงไม่รู้ แต่นี่แหละคล้ายสุดนะ คล้ายจอแดนกับโคบี้นะโปร3นะไอโปร3นะ แนะนำนะครับ มันจะมีชนด้วยนะแบบชนปึ้งแล้วแบบกระแทกออกอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ใช้จริงนะครับ5.9นะ มันไม่มีอ่ะมันอาจจะติดยาก ต้องลองตอนมี2แต้มอีกทีหนึ่งว่า จะใช้เว้นระยะได้นะหมายถึงว่า ใช้อย่างเมื่อกี้เนี้ยเรามาชู2แต้ม เหวี่ยงมา จ่ายให้เพื่อนก็ได้ ปึ๊บ ถอยจ่าย หลอกจ่าย ขึ้นเลจ่ายได้ อันสุดท้ายแล้วนะครับแรง3 ที่ 3นะจะได้จบคลิปกันเลย ถ้าจังหวะผมมันได้อะมันจะไหลอย่างเงี้ยเลยนะ จังหวะมัน อยู่ที่เวลาและจังหวะเลย บางวันฟอร์มไม่มามันก็ไม่ได้อย่างนี้หรอก สลับหลอกบ้างนะบางทีแบบถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหลอะผมก็จะหยุดบ้าง ทิ้งจังหวะ ฝึกหลายๆมุมนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ชูดเลยนะ ให้ดูวันนี้นะ สำหรับผมในเกมผมว่ามันง่ายนะแต่ในชีวิตจริงอะผมว่ามันยากเหมือนกัน มันต้องชูดแบบไร้ห่วง มันถึงจะลงในชีวิตจริงนะ อย่างมุมเนี้ยในชีวิตจริงเราชิ่งแป้นได้ ไม่ลงเรายัง เผื่อแป้นได้ ก็เลยจะชอบชุดมุมนี้มากกว่า ในเกมมันก็ยังชิ่งแป้นลงได้นะ ตอนชูดไกลจัดๆอ่ะบางทีมันก็ใช้ชนอาศัยชนแป้นลงได้เดี๋ยวผมลองหน่อยดีกว่า ก็เป็นสไลด์ของ3 ที่ 3นะเอาโหลูกแรกลงสุดจัด ลูกสองลง โอ้โห สุดยอดเกินไปแล้วโอ้โหจะลงลูกๆไม่ได้นะ โอ้โหมันจะลง อะไรขนาดนั้น ประมาณนี้นะ มากกว่านี้ผมไม่ลงแบบติดๆกันแบบเมื่อกี้นี้นะ ตัวตั้งแต่60ก็ได้ทำผมเหวอเหมือนกัน แสดงว่าถ้า jump shot มันก็ค่อนข้าง work อยู่ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะหมดแล้วนะสไลด์4อัน ขอลองอีกที เพราะมันเหมือนจะลงใน ลงซบ ลงจบลงจบ ขออีกลูกนึงจะปิดคลิปแล้ว นั่นไง พอแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาเทสให้ดูแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ